รัสเซียประกาศให้วันอาทิตย์เป็นวันแห่งการไว้อาลัยหลังจากเกิดเหตุยิงกราดที่งานแสดงคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งนะครับในกรุงมอสโกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 130 คนและบาดเจ็บอย่างน้อย 180 คนด้วยกันนะครับ กระทรวงสาธารณสุขรัสเซียเปิดเผยว่าทีมกู้ภัยยังคงเดินหน้าค้นหาอาคารที่ถูกไฟไหม้อย่างหนักเพื่อหวังพบผู้ที่ยังรอดชีวิตจากเหตุสลดครั้งนี้ขณะที่ประชาชนนับร้อยคนออกมาร่วมบริจาคเลือดและเกล็ดเลือดเพื่อนำไปใช้รักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย กลุ่มรัฐอิสลาม IS ออกมาแสดงความรับผิดชอบผ่านแถลงการณ์ที่มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม เทเลแกรมนะครับว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการยิงกราดนี้แต่ก็ยังไม่มีการตรวจสอบรายละเอียดว่าคำกล่าวอ้างนี้เป็นความจริงหรือไม่นะครับ เมื่อวันเสาร์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกแถลงการณ์ผ่านสถานีโทรทัศน์ที่มีการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของเหยื่อและประกาศให้วันอาทิตย์เป็นวันแห่งการไว้อาลัยแห่งชาติพร้อมให้คำมั่นว่าจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาลงโทษให้ได้นะครับประธานาธิบดีปูตินบอกว่ามีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้แล้ว 11 คนรวมถึงมือปืน 4 คนขณะพยายามหลบหนีไปยังเขตปกครองบริแยงส์ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันตกเฉียงใต้เป็นระยะทางราว 340 กิโลเมตรผู้นำรัสเซียกล่าวด้วยว่าเหล่ามือปืนพยายามหลบซ่อนและเคลื่อนตัวไปยังยูเครนโดยที่ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามีการเตรียมการรอรับผู้ก่อเหตุที่ฝั่งยูเครนให้มีการข้ามพรมแดนไปได้ด้วยนะครับ หน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียอ้างว่ามือปืนผู้ก่อเหตุนั้นมีการติดต่อกับฝั่งยูเครนและถูกจับได้ใกล้กับชายแดนยูเครน ในการแถลงข่าวรายวันเมื่อวันเสาร์นะครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนปฏิเสธคำกล่าวอ้างของปูตินที่ว่ายูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้และบอกว่าปูตินและพวกเศษสวะทั้งหลายพยายามป้ายสีคนอื่น ขณะเดียวกันเอเดรียนวัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวบอกในวันอาทิตย์ว่ายูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์สังหารหมู่ที่สถานที่จัดคอนเสิร์ตในมอสโกและว่าไอซิสคือกลุ่มที่ต้องรับผิดชอบเพียงผู้เดียวต่อการโจมตีนี้นะครับไม่มีชาวยูเครนเกี่ยวข้องเลย ทำเนียบขาวบอกด้วยว่ารัฐบาลสหรัฐได้แบ่งปันข้อมูลกับรัสเซียตั้งแต่เมื่อต้นเดือนไปแล้วว่ามีผู้วางแผนโจมตีกรุงมอสโกและได้ออกคำเตือนแก่ชาวอเมริกันในรัสเซียเมื่อวันที่ 7 มีนาคมให้ระวังเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาปูตินออกมาประณามคำเตือนของสหรัฐว่าเป็นความพยายามทำให้ชาวรัสเซียเกิดความหวาดกลัวนะครับ